เป็นสั่นได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีบ่เป็นสั่นได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีคอคอมือคออย่างนั้นนะคะเพราะว่าเรานอนพักผ่อนน้อยพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกเนาะกระดูกจะไม่ค่อยดียายรู้ดียายก็จะลองเบิ่งไปจักตังหนึ่ง ทละหาคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่โฆษณากลับมานั่งทาแต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาคือเก่านะคะเฮ็ดได้ก็บ่มานะคะมาหลอกแบบเป็นการ เอ่อท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยจนถึง ตีสี่ได้พี่น้องขนาดยายออกมาแม่บอกหมู่ว่าตอนนี้ตีสามห้าสิบสองนาทีเนี่ยยายจะนอนแล้วยายก็ยังบ่ทันนอนแล้วก็ยายก็ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้จบแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์สวัสดีค่ะจะมีจุดเหลืองๆหมายถึงจุดพักมาล่อเนาะเอามาล่อเฮา แต่ว่าบ่ให้เฮาเห็นโฆษณา ยายก็ไปกดการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> เฮาก็มาออกมามาตอบคอมเมนต์เพื่อน จากสี่หาคนเข้าไปใหม่จะเห็นนะคะจะเห็นซึ่งบางครั้งบางครั้งเนี่ยบ่เป็นสั่นได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามีดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้จบแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์สวัสดีค่ะเขามาเบิ่งในไลน์อีกต่างหากนะคะมาเบิ่งในไลน์ว่า เออวิธีการส่งงานเขาส่งแบบใดก็ยังสงสัยยังมั่วซั่วเพราะว่าย้ายบ้านบ่อย <laughs> เฮาก็มาออกมามาตอบคอมเมนต์เพื่อน จากสี่หาคนเข้าไปใหม่จะเห็นนะคะจะเห็นซึ่งบางครั้งบางครั้งเนี่ยเป็นอย่างหมู่บ้านโฆษณามายากยากมีให้เห็นมาล่อเฮาเนี่ยไม่ได้สุขภาพตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวันยายน้อยสายลุยนะคะลุยเต็มเห็นอย่างเฮ็ดให้ถึงเต็มที่แล้วถ้าป่านนั้นแล้วเจ้านายเพิ่นยังมองบ่เห็นความสำคัญอยู่กะจะเป็นต้องถอยเนาะเพราะว่ามันมันเหนื่อยเราต้องดูสุขภาพยายขนของบ่ทัน <laughs> ไอ้หนอบ่ทันบ้านทันเมืองขนของบ่ทันยามมื้อเช้าก็ไปห้องหากองจีแต่เป็นตาสั่ง เป็นตาสั่ง <laughs> โอ้ยก็ยายสิอยู่เดิกเด้อพี่น้องมันเป็นจังซั่นมันก็เกิดความกังขาว่าเอ๊ะยายใหญ่บ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่เดิกแท้ว่าติคือบ่คือบ้านคือเมืองมันทละหาคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่โฆษณากลับมานั่งท่าแต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาคือเก่านะคะเฮ็ดจั่งใดก็บ่มาไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังจังบ่เห็นนะคะยายเฮ็ดวิธีนี้จังเห็นเด้อพี่น้องออกไปนะคะออกไปซะก่อนออกไปเบิ่งหมู่ข้างนอกซะก่อน หาคน เขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาเห็นพอออกมาแล้วเขามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอกเข้าไปไอ้โฆษณานั่นก็มานั่งถ่าให้พอวอคอคอมือคอหยังแล้วนะคะเพราะว่าเรานอนพักผ่อนน้อยพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกเนาะกระดูกจะไม่ค่อยดียายรู้ดียายก็จะลองเบิ่งไปจักตังหนึ่งเต็มที่ทำอะไรให้เต็มที่ไม่มีปล่อยนะคะ กักมาปล่อยเด้อยายน้อยนี่ ต้องสู้เต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะก็คือกันค่ะการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> กลายเป็นว่าจำเป็นต้องอยู่ดึกเอาไปเอามาเบิ่งไปเบิ่งมาจนแจ้งซะซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนนะคะอันนี้ก็เป็น เริ่มเป็นอันนี้แล้วเจ็บน้ำบ่เป็นสั่นได้พี่น้อง เมื่อวานเป็นว่าโฆษณานี่เขาเบิ่งยากยากหมดทุกคนแต่ว่ายายก็เห็นทุกคนแทบทุกคนนะคะเพราะว่าเขามียายก็เฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกอย่างไม่เห็นนะคะยายก็ออกมา ออกมาออกมาดู หน้าเพื่อนแถวหน้าหน้าเฟซเราเนาะภาพของเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สู้ไปก่อนลุยไปก่อนนะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะคะในเวลาอันเดียวกันอุดม จุดพัก ยายกะเฮ็ดนะคะไปกดไอ้ตรงลูกศรการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> ซึ่งจำเป็นจากเพื่อนให้ดูสิบยายก็ต้องเป็นดูเป็นยี่สิบเพราะว่ามันต้อง ถ้าเป็นสิบมันก็จะเป็นการมันแคบเกินไปเนาะยายก็จะเลื่อน สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้เสียงกับบ่มี <laughs> ปรากฏว่าเมื่อคืนนี่ ยายทำการบ้านการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> ไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นอย่างแรกสุขภาพตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวันยายน้อยสายลุยนะคะลุยเต็มที่ทำอะไรให้เต็มที่ไม่มีปล่อยนะคะ <laughs> กักมาปล่อยเด้อยายน้อยนี่ <laughs> ต้องสู้เต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะก็คือกันค่ะได้สุขภาพตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ขอลุยไปสักวันยายน้อยสายลุยนะคะลุยเต็มไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังยายใหญ่บ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่โดกแท้ว่าติคือบ่คือบ้านคือเมืองมันนะคะมาหลอกแบบเป็นการ เอ่อท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยเลิกๆ <laughs> ห้องถามเพิ่นมาเฮ็ดจังใดย้ายบ้านแบบใดนะ จุดพัก ยายก็เฮ็ดนะคะไปกดไอ้ตรงลูกศรยายใหญ่บ่ทันนะคะ ขนของเพราะว่าสัมภาระหลายหลายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่ก็ถามว่าเป็นหยังยายคืออยู่โดกแท้ว่าติคือบ่คือบ้านคือเมืองมัน จุดพัก ยายก็เฮ็ดนะคะไปกดไอ้ตรงลูกศรไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังยายก็เฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกอย่างไม่เห็นนะคะยายก็ออกมา ออกมาออกมาดู หน้าเพื่อนแถวหน้าหน้าเฟซเราเนาะกลายเป็นว่าจำเป็นต้องอยู่ดึกเอาไปเอามาเบิ่งไปเบิ่งมาจนแจ้งซะซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนนะคะอันนี้ก็เป็น เริ่มเป็นอันนี้แล้วเจ็บน้ำเห็นอย่างเฮ็ดให้ถึงเต็มที่แล้วถ้าป่านนั้นแล้วเจ้านายเพิ่นยังมองบ่เห็นความสำคัญอยู่กะจำเป็นต้องถอยเนาะเพราะว่ามันมันเหนื่อยเราต้องดูสุขภาพดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้จบแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์สวัสดีค่ะก็เบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาเห็นพอออกมาแล้วเขามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอกเข้าไปโฆษณานั่นก็มานั่งถ่าเฮ็ดพอวอเขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาเห็นพอออกมาแล้วเขามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอกเข้าไปโฆษณานั่นก็มานั่งถ่าเฮ็ดพอวอเขาเบิ่งแล้วโฆษณามีอยู่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาเห็นพอออกมาแล้วเขามาออกมาคอมเมนต์หมู่นะคะออกมาคอมเมนต์หมู่ข้างนอกเข้าไปโฆษณานั่นก็มานั่งถ่าเฮ็ดพอวอการอันเดียวกันในองค์กรอันเดียวกันค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะหากมี <laughs> ซึ่งจำเป็นจากเพิ่นให้ดูสิบยายก็ต้องเป็นดูเป็นยี่สิบเพราะว่ามันต้อง ถ้าเป็นสิบมันก็จะเป็นการมันแคบเกินไปเนาะยายก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังเก็บทละหาคน เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่โฆษณากับมานั่งถ่าแต่ว่าบางคนก็ดื้อเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาคือเก่านะคะเฮ็ดได้ก็บ่มาจะมีจุดเหลืองๆหมายถึงจุดพักมาล่อเนาะเอามาล่อเฮา แต่ว่าบ่ให้เฮาเห็นโฆษณา ยายก็ไปกดไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังยายขนของบ่ทัน <laughs> ไปนอกบ่ทันบ้านทันเมืองขนของบ่ทันยามมื้อเช้าก็ไปห้องหากองจีแต่ไปเรื่อยๆไปเบิ่งหมู่นะคะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยแล้วก็ย้อนย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งคนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ออกมาเบิ่งตรงที่ยายสงสัยว่าเขามีโฆษณาโฆษณาเป็นหยังนะคะมาหลอกแบบเป็นการ ท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยนะคะมาหลอกแบบเป็นการ ท้าทายมันท้าทายยายหน่อย <laughs> ยายหน่อยท้าทายแบบนั้นบ่ได้ต้องตามนะคะมันก็เลยจนถึง ตีสี่ได้พี่น้องขนาดยายออกมายายบอกหมู่ว่าตอนนี้ตีสามห้าสิบสองนาทีเนี่ยยายจะนอนแล้วยายก็ยังบ่ทันนอนแล้วก็ยายก็เพื่อนเล่านี่มีโฆษณาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างเพิ่นก็บ่ให้เห็นโฆษณานะคะของเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สู้ไปก่อนลุยไปก่อนนะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะคะในเวลาอันเดียวกันอุดม เฮาก็มาออกมามาตอบคอมเมนต์เพื่อน